ธิดาลาวค่ะ ตื่นขึ้นมาเพิ่น มื้อนี้ก็เลยกินข้าวต้ม กินโจ๊กค่ะ มื้อนี้กินโจ๊ก กินโจ๊กแล้วสิได้กินยา ได้นอนพักผ่อน ก็บ่มีไข้มีหยังค่ะ ไปตรวจแล้ว แม่เพิ่นพาไปหาคุณหมออยู่คลินิกแล้ว ไข้ไม่มี เพียงแต่เป็นหวัดค่ะ มีหวัด อากาศเปลี่ยนค่ะพี่น้อง อยู่บ้านเฮาหนาวแล้วเด้ เย็น ยามมื้อเช้านี่เย็นเลยล่ะ ยามมื้อคืนก็ได้นอนห่มผ้าแล้ว บ่ได้เปิดพัดลมดอกค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นเป็นฮูบ มี ก็ยังมีฝนน้อยนี่ค่ะ ฝนน้อยริน โอ้ย ยังว่าอากาศอีหยัง ตั้งเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลง เฮ็ดให้คนร่างกายปรับบ่ทัน บ่ว่าแต่เด็กน้อยค่ะ ผู้ใหญ่ก็เป็นคือกัน พากันเป็นหวัดเป็นหยังกัน ก็ดูแลสุขภาพเด้อค่ะ ผู้ใดก็ได้ช่วงนี้ ธิดาลาวเพิ่นก็ธรรมดาของเด็กน้อยล่ะค่ะ พี่มังกรก็เป็นคือกันค่ะ พี่ฝ้ายก็เป็นคือกัน ต่างคนก็ต่างเป็นหวัด เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าแต่เด็กน้อย ว่าแต่ผู้ใหญ่ เป็นกันได้ทั้งนั้น ก็ได้กินข้าวโจ๊กเพิ่น กินแต่เช้า กินแล้วเพิ่นก็สิได้กินยา ได้ยาแก้ไอเม็ดมาให้อีกมื้อนี้ แต่ว่าสิกินได้บ่บุ กินยาก็กินยากจักหน่อย แต่แม่นกินยาง่ายนี่ก็สิบ่มีปัญหาค่ะ เพราะว่าพี่มังกรนี่ก็กินง่าย แต่ธิดานี่กินยายากค่ะพี่น้องเอ้ย มื้อคืนแม่นพ่อผู้หาย ยังกินทันที <laughs> แต่ถ้าแม่นยายนี่ก็เว้ากันอยู่หั่นแหล้ว เพื่อสิกินได้ ยังมีการขอกินยาน้ำเชื่อมพุ้นเด้อค่ะ เป็นสาวแล้วว่าซั่นค่ะ ยังกินยาน้ำเชื่อม ลดไข้น้ำเชื่อมพุ้นแหล้ว แต่ก็ดีขึ้นแล้วล่ะค่ะมื้อนี้ ฟังเสียงจากการไอก็ไอน้อยลง บ่ท่อคือจั่งสองมื้อคืนหลังมื้อไปใส่เสียงเนาะค่ะ มื้อนั้นน่ะ โอ้ ไออยู่ แต่มื้อนี้รู้สึกการไอสิห่างๆ แหน่แล้ว ก็พาไปหาหมอมาแล้วค่ะ แต่ว่าก็ตอนนี้กำลังดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามันก็ปรับเปลี่ยนอากาศเนาะ ผู้ใดก็เป็น อากาศมันเปลี่ยนแปลง การดูแลบ่ต้องห่วงค่ะ แนวอยู่แนวกินบ่ให้ลำบากเลยล่ะค่ะ บ่อึดบ่อยาก แม่ผึ้งพ่อภูเพิ่นยิ่งเป็นห่วง ดูแลอย่างดี อาหารการกินบ่ให้ขาดให้เขิน การอยู่การเป็นอยู่ก็ได้ บ่ให้ได้ลำบากอิหยัง แม่ผึ้งพ่อภูดูแลอย่างดีคักพู้นล่ะ ยายก็กับตาก็ดูแลดี บ่ได้ให้ไปลำบากลำบนอิหยังเลย งานก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังดอก อยู่นำพ่อนำแม่นี่ก็ได้ สำบายโพดพู้นดอก บ่ได้ไปลำบากลำบนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอิหยัง มีแค่ก็ซอยยายก็แค่เฮ็ดล้างถ้วยล้างจานที่ซอยยาย แนวอื่นก็บ่ได้ให้ไปเฮ็ดอิหยังเลย ก็ออกไปเล่นท่งก็โดนๆ ยังมีเทื่อค่ะ ออกไปเล่นท่งนานำ แต่คันอยู่บ้านเฮาก็บ่ได้มีแนวเวียกแนวงานดอกค่ะ เพราะว่าปกติก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังอยู่แล้วนะคะ เด็กน้อยก็อยู่บ้านส่วนมากก็ได้ แต่มีแต่ผู้ใหญ่ลงท่งลงท่าค่ะ ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไฮ่อยู่นาซื่อๆ หลวงตาสมหวังก็ลงท่งเกี่ยวหญ้ามาให้งัวให้ควายลาว ยามลอบยามไซเนาะค่ะ ยามลอบยามไซได้ปลาได้ปูมา วานก็ได้ปูมาต้มให้ธิดาค่ะ ต้มปู กินข้าวกับต้มปูเมื่อวาน มื้อนี้ทันได้เข้ามา ประมาณ 8 โมงกว่าพู้นล่ะ ตาสมหวังสิเข้ามาค่ะ สิได้ปลาแหน่ปูแหน่มาค่ะ ปลาเข้าลอบ ปูเข้าไซ เพิ่นว่า ใส่ไว้ พอได้ปลาได้ปู ใส่อยู่ฮ่องค่ะ บ่แม่นใส่อยู่งานนาเด้ งานนาเฮาน้ำหมดแล้วบัดนี้ น้ำหมดแล้ว ข้าวก็ถอกแล้วค่ะ กินให้หมดนะคะ กินเยอะๆ ค่ะ กินข้าวต่อซะธิดาน้อย